สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลที่ชอบวันละหนึ่งตัวกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซเตะในเวลาสี่ทุ่มครับ เวลาดีเลยนะ คู่นี้เพิ่งเจอกันมาเองนะเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ เกมนั้นเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกไปเยือนวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านครับ ฝั่งของแมนยูครับผลงานช่วงหลังดีมากๆเลยนะ ก็สะดุดแพ้อาร์เซนอลไปแค่เกมเดียวครับ หลังจากนั้นนี่ก็ชนะรวดเลย ทั้งในคาราบาวคัพทั้งใน เอฟ เอ คัพเลย ก็เข้าชิงคาราบาวคัพไปแล้วด้วยครับ สภาพทีมในเกมนี้ครับผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยก็ยังเป็นพวกเดิมๆเลยครับคริสเตียน อิลิกเซน ดอนนี่ ฟันเดอร์เบก สกอตต์ แมคโทมิเน ที่มันจะส่งผลกระทบจริงๆก็คงจะมีแค่อิลิกเซนคนเดียวแหละครับ แต่ก็ได้แข้งใหม่มาอย่างมาเซล ซาบิเซอร์นะ ไม่รู้ว่าจะได้ลงหรือเปล่าในเกมนี้ครับสิบเอ็ดตัวจริงที่เข้าจะลงสนามของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผู้รักษาประตูก็ดาบิดเดเคอาร์นี่แหละ กองหลังครับ แบ็คขวาเป็นวานบิสซาก้า แบ็คซ้ายเป็นเจ้าตูดใจลุคชอครับ คู่เซนเตอร์ก็วารานกับมาร์ติเนสแหละ คู่นี้จับคู่กันแล้วลงตัวเหลือเกินครับ กองกลางก็ต้องคาเซมิโร่กับเฟสไปก่อนแหละ เพราะอิริกเซนเจ็บไปครับ ตัวรุกก็น่าจะใช้บูโน่แฟร์นันด์เหมือนเดิมครับ ผลงานก็ดีอยู่แล้วด้วย ริมเส้นสองฝั่งครับ น่าจะใช้แอนโทนีกับมาคัสแรดฟอร์ด และหน้าเป้าก็เป็นบาเวกฮอสแหละ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนครับคริสตัลพาเลซอันนี้ฟอร์มไม่ดีเลย ไม่ชนะใครมาติดต่อกันแล้ว ห้า เกมครับ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบสอง ของตารางคะแนน มีอยู่ ยี่สิบสี่ แต้มครับ เกมล่าสุดเสมอนิวคาสเซิล ศูนย์ศูนย์ อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีนะ เพราะนิวคาสเซิลช่วงหลังฟอร์มแรงครับ แต่มาสะดุดกับพาเลซนักเตะเจ็บครับ อันนี้ค่อนข้างสำคัญครับ เพราะจะมีโยคิมแอนเดอร์สัน เจแม็กอาเธอร์ แล้วก็วิลฟริดซาฮา ซึ่งเป็นตัวหลักของคริสตัลพาเลซเลยอาจจะทำให้มีปัญหาได้ครับ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของคริสตัลพาเลซครับ ผู้รักษาประตูก็เป็นกูเอต้าครับ แบ็คขวาเป็นนาธาเนียลคลาย แบ็คซ้ายเป็นไทลิกมิเชลครับ คู่เซนเตอร์ก็ใช้คิดริชาร์สกับมาร์คเกฮีแหละครับ กลางสามคนก็เป็นดูกูเร่เอเซ่ชลูฟครับ สามแนวรุกก็มีไมเคิลโอลิเซ่ ออสซอนเอดูอาร์ แล้วก็จอร์แดนอายิว น่าจะเป็นชุดนี้นะ แต่จริงๆพาเลสก็มีนักเตะตัวยืมอีกคนหนึ่งนะครับ แซมบี้ลอกองก้าเนี้ยก็ยืมจากอาร์เซนอลครับ ก็มีโอกาสได้ลงสนามเหมือนกัน เพราะว่าพาทริกเวล่าเองก็เป็นเด็กเก่าอาร์เซนอลอยู่แล้วครับ อาจจะอยากใช้เด็กอาร์เซนอลก็ได้ แต่วันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยต้องชนะ สอง ประตูขึ้นไป ผมก็คิดว่าไหวอยู่นะครับด้วยฟอร์มของทั้งสองทีมแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เล่นในบ้านด้วยครับ ประตูแรกเนี่ยมาแน่รอลุ้นประตูที่สองแล้วกัน ใครอยากร่วมสนุกกีฬาผมฝาก ALPHA88 ไว้ด้วยนะครับ ไลน์แอดอยู่ใต้คลิปนี้ทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ